สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Papper Buffet นะคะ ที่สาขา Zpell Rangsit นั่นเอง ซึ่งร้านนี้ก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่มีทั้งไทย จีน ตะวันตก ญี่ปุ่นหลากหลายมากๆ ซึ่งร้านก็มีทั้งหมด สี่ แพ็กเกจนั่นเองนะคะ แล้วก็มาทานในแพ็กเกจ เก้าเก้าเก้า บวกบวก เพราะว่าเราได้ กุ้งนะคะ lobster ผัดไข่เค็มนั่นเองนะคะ เป็นการฉลองนะคะ สาขาเปิดใหม่นั่นเอง เราก็พามาชมบรรยากาศร้านนะคะ ร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย การสั่งอาหารก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทานได้ สอง ชั่วโมง นี่ก็มาแล้วนะคะ กับเมนูสุดพิเศษนะคะ ที่มีเพียงแค่ ห้า วันในช่วง Soft Opening นั่นเอง เราก็ทานไปนะ ก็รู้สึกว่า โอ้ texture ของ lobster เนี่ยมันคล้ายๆกับความเด้งเป็นความเด้งแบบกุ้ง แล้วก็เนื้อมีความเป็นเส้นๆแบบปูนะคะ เป็น texture ที่แปลกใหม่ดี การปรุงที่นี่ก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ นี่ก็เป็นเตานะคะสำหรับคานิมิโซะ คานิมิโซะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแนวคล้ายๆเหมือนกับมีมายองเนสผสม ก็จะมีความกลิ่นครีมครีมมายองเนสมาผสมกับความเข้มข้นของมันปู นี่ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะที่เสิร์ฟมาคู่กับซอสซาลซ่านะคะ แปลกๆดีนะ แต่ว่าก็เข้ากันดี หอยก็ตัวใหญ่ สเต็กปลาแซลมอนนะคะ มีซอสอยู่ด้านล่างนะ เขาซ่อนไว้ไม่ให้เราเห็นเลย ซอสเป็นแนวแบบวาซาบิ มาโยอะไรอย่างงี้ ซูชิอูนินะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นบาฟุนอูนิหวานหวาน ซาชิมิรวมนะคะ ก็ถือว่ามาชิ้นโตความสดก็ใช้ได้เลย ถือว่าคุ้มค่า ทุกอย่างก็รสชาติดีนะคะ มีฮามาจิด้วยนะ ซูชิต่างๆนะคะ ก็ข้าวเนี่ยอัดแน่นเรียงเม็ดสวย อันนี้จะเป็นเมนูที่มีความครีมมี่เลยนะ ทั้งไข่ดองและก็ ปลาดิบรวมต่างๆที่คลุกซอสมา ซูชิวากิวนะคะ ข้าวน้อย เนื้อนุ่ม สเต็กปลานะคะ เป็นปลาเฮกนะคะ รสชาติเนี่ยจะออกคลีนคลีน ตรงเห็ดผัดเนี่ยจะมีรสชาติมากกว่าตรงปลาเลย ปลาจะ texture คล้ายปลากระพงนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาซาบะนะคะ ย่างมาซอสส้ม ซุปเห็ดทรัฟเฟิลเสิร์ฟคู่กับขนมปังนะ ขนมปังก็จะรสชาติคล้ายๆร้านสลัดชื่อดังเลยแต่อร่อยกว่านะ ซุปเห็ดที่นี่ก็จะออกแนวข้นๆนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเมนูทางสัญชาติสเปนนะ คล้ายกับกุ้งผัดกระเทียม ข้าวซอยเนื้อนะคะ เนื้อจะออกแข็งเหนียวไปบ้าง แต่ว่ารสชาติข้าวซอยเนี่ยเข้มข้นนะคะ หอมเครื่องแกงมากๆ แล้วก็ปริมาณเส้นเนี่ยมากำลังดี แล้วเส้นก็นุ่มนะคะ แบบพอดิบพอดีมากๆเลย ถือว่าเป็นเมนูที่ห้ามพลาดนะ หมูกรอบอันนี้นะคะ ก็เป็นหมูกรอบที่หนังกรอบฉ่ำมันดี ปลากระพงนะคะ ทอดซอส ปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรัฟเฟิลนะคะฮะเก๋าทรัฟเฟิลด้านในเนี่ยก็มีกุ้งเด้งๆเลยนะคะ แป้งก็นึ่งมาได้นุ่มดีด้วย ถือว่าเป็นเมนูแปลกใหม่ดี กุ้งเทมปุระนะคะ หนึ่งที่ก็จะมาหนึ่งชิ้นแบบนี้เลย ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ นัวๆคล้ายๆกันสไตล์เดียวกันกับเมนูกุ้ง lobster เลยนะคะ ทานได้ไม่ยากทานได้เรื่อยๆ ไม่ต้องมีข้าวสวยก็ทานได้ละ กุ้งผัดนะคะ ซอสมะขาม กุ้งทอดซอสมะขาม สปาเกตตี้นะคะ ทรัฟเฟิล แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำเผาอยู่ด้านล่างด้วย บอกเลยว่ากุ้งเนื้อเด้งมากนะคะ แล้วก็มันเยิ้มเลย อันนี้ก็จะเป็นแซลมอน burn นะคะ ผัดไทยนะคะ กุ้งแม่น้ำนะคะ โอ้โห ดูสิคะ หอยนะคะ โฮตาเตะอบชีสนะคะ แล้วก็สามารถทำให้มันสุกได้เองเลย มากันที่ของหวานเลยนะคะ บิงซูบัวลอยไข่เค็มนะคะ โอ้โห จานกำลังดีนะคะ นี่เป็น toast ไข่เค็มนะคะ แล้วก็เสิร์ฟคู่ไอติม เราเลือกรสชาติได้นะ crème brûlée นะคะ ก็รสชาติแบบนวลๆ creamy creamy ด้านบนก็น้ำตาลกรอบดีนะ หวานไม่มาก ข้าวเหนียวมะม่วงนะ มะม่วงจะออกเปรี้ยวหน่อย ทางร้านก็แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนแล้ว บิงซูไมโลนะคะ รสชาติในวัยเด็กเลย บิงซูที่นี่เนี่ยจะ light ๆนะ ไม่ได้หวานมาก เย็นๆสดชื่นนะคะ ถ้าราดซอสก็โอเคสำหรับคนชอบทานหวานนะคะ อันนี้ก็เป็น toast ที่สั่งมาอีกที่หนึ่งก็เปลี่ยนไอติมเนาะ toast ที่เนี่ยก็กรอบหอมเนยดีมาก ซอสก็อาจจะให้มาไม่ได้เยอะนะ แล้วก็วิปครีมที่นี่เนี่ยก็จะมีความเป็น dairy หน่อย แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะ dairy หมดเนาะ เพราะว่าทิ้งไว้นานก็ไม่ได้ละลายขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ารสชาติดีเลยค่ะ โดยรวมแล้วนะ ร้านนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบทานบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ เมนูเด็ดๆที่เราชอบเลยเนี่ยก็คงจะเป็นพวกหมูกรอบนะคะ ก็ถือว่าทำมาได้ดี แล้วก็ซาชิมิก็โอเคนะ ติ่มซำเนี่ยก็ใช้ได้เลย นึ่งมาก็แป้งนุ่ม แล้วก็พวกซูชิเนี่ยข้าวก็เรียงสวยอัดแน่นนะคะ แล้วก็พวกเมนูอาหารไทยต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะ รสชาติแบบเข้มข้นกำลังดีแบบเมนูกับข้าวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งข้าวมาทานก็ได้ จริงๆเมนูก็มีหลากหลายมากเลยนะคะ ก็ไปลองกันได้นะ เป็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ